ครับชุดนี้นะครับในราคา 490 บาทนะครับผมบอกเลยนะครับแค่ได้ไมโครโฟนไปลูกค้าคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับเป็นไมโครโฟน คอนเดนเซอร์นะครับสามารถใส่ถ่านนะครับเพื่อช่วยนะครับดึงคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสวิตช์ของเขานะครับมีถึง2 step นะครับ step แรกนะครับใช้ภายใน step ที่ 2 ใช้กลางแจ้งนะครับแล้วยังมีนะครับถ่านขนาด 3A นะครับแถมไปอีก 1 ก้อนนะครับเวลาลูกค้าใช้ก็สามารถนำถ่านมาใส่ที่ช่องนี้นะครับได้เลยนะครับตัวไมค์ของเขานะครับเป็นโลหะนะครับผมโลหะทั้งแท่งนะครับแล้วก็ยังมีนะครับสายไมค์นะครับแถมให้1ขดแบบนี้นะครับก็สามารถใช้กับเครื่องเสียงทั่วไปได้เลยนะครับแล้วก็สายอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมีให้ 3 ชุดนะครับในตัวของ sound card ก็เหมือนได้แถมไปฟรีๆนะครับตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับพร้อมเอฟเฟกต์ไมค์ต่างๆอีกมากมายนะครับก็รูปทรงสวยงามนะครับ สามารถต่อได้กับเครื่องเสียงทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับหรือว่าแอมป์ขยายมิกเซอร์ต่างๆนะครับที่เสียงไมค์ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็นะครับเอฟเฟกต์ไม่เยอะนะครับสามารถนำตัวนี้นะครับไปเพิ่มลูกเล่นนะครับให้กับเครื่องเสียงของทุกท่านได้เลยนะครับแล้วยังไม่พอนะครับเขายังให้ขาตั้งนะครับสำหรับนะครับเสียบใส่กับไมโครโฟน คอนเดนเซอร์นะครับรุ่นนี้นะครับได้เลยนะครับให้อีกหนึ่งตัวนะครับสามารถกางออกได้นะครับตัวนี้นะครับวางบนโต๊ะนะครับร้องเพลงนะครับหรือว่าโต๊ะประชุมนะครับเราไม่ต้องถือไมค์ต่อไปนะครับเพราะว่าเขามีขานะครับเป็นขาโลหะนะครับอย่างดีเลยนะครับแถมให้ไปอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็จะได้กล่องนะครับสำหรับเก็บนะครับเวลาเราไม่ใช้นะครับเราสามารถนะครับ เก็บลงกล่องนะครับมีกิ๊บล็อกนะครับให้ทั้งสองฝั่งมีหูหิ้วนะครับฟองน้ำนะครับอย่างดีเลยนะครับป้องกันนะครับการเสียหายนะครับเวลาเราไม่ได้ใช้นะครับสามารถเก็บไว้ในกล่องนี้นะครับได้เลยนะครับทั้งชุดนี้ลูกค้ารับไปเพียง 490 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับที่เบอร์ 0834429256 นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับทักเพจอิเล็กทรอนิกส์นะครับแอนไอทีกล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือนะครับลูกค้าก็จะได้ของตรงปกทั้งหมดตามนี้นะครับใช้ได้จริงนะครับผมมีรีวิวบางส่วนนะครับแต่รีวิวกับชุดอื่นนะครับชุดนี้ก็เพิ่งจะนำมาเปิดตัวให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย ปกติราคามัน 1,590 บาทนะครับวันนี้ผมก็จัดคุ้มๆไปเลยนะครับ490 บาทส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ